สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกหนูได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาช่วงวัยชีวิต
พวกหนูได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาช่วงวัยชีวิต
มีหกช่วงวัยดังนี้ค่ะ
มีหกช่วงวัยดังนี้ค่ะ
หนึ่ง วัยทารก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Paweekorn Changsanthia วัยทารกเป็นวัยที่มีอายุ หนึ่งถึงสิบสอง เดือน ทารกมีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายอย่างรวดเร็ว เร็วกว่าวัยอื่นๆ ทั้งน้ำหนัก ส่วนสูง กล้ามเนื้อ ทารกที่ได้รับการเลี้ยงดู โอบอุ้มเอาใจใส่ จะทำให้เด็กอารมณ์ดี เช่น การโอบอุ้ม พูดคุยด้วยท่าทางเป็นมิตร และร้องเพลงให้ฟัง และยังมีพัฒนาการด้านต่างๆ เช่น การคว้าหยิบจับสิ่งของ การพลิกตัว การคลาน และการเดิน เป็นต้น วัยทารกเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการพัฒนาชีวิตของทารก เนื่องจากเป็นรากฐานของการพัฒนาการด้านต่างๆ พ่อแม่ผู้ปกครองจึงควรให้ความสำคัญกับการดูแลและส่งเสริมพัฒนาการอย่างเหมาะสม
สอง วัยก่อนเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพลอยชมพูราชชาลีได้รับมอบหมายให้ไปหาวัยก่อนเรียนค่ะ วัยก่อนเรียนเป็นวัยที่มีอายุ หนึ่งถึงหก ปี วัยก่อนเรียนเป็นช่วงที่เด็กมีพัฒนาการด้านต่างๆ เช่น ทางร่างกาย ทางสังคม ทางอารมณ์ และสติปัญญาอย่างรวดเร็ว เด็กจะมีการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักส่วนสูง และมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากขึ้น ควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดี และมีการเรียนรู้ที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาม วัยเรียน
ผมเด็กชายเตชิตจิต วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องวัยเรียน วัยเรียนมีอายุถึงเจ็ดถึงสองปี เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ อย่างรวดเร็ว เด็กวัยเรียนจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในโรงเรียน เรียนรู้ทักษะ ปรับปรุงกับกฎระเบียบและปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และความแตกต่างทางเพศ มีการพัฒนาทางบุคลิกภาพ เด็กชายจะมีแสดงความเป็นผู้ชาย เด็กผู้หญิงแสดงความเป็นผู้หญิง และเริ่มมีกลุ่มสังคมของตนเอง
สี่ วัยรุ่น
ครับผมเด็กชายอุดมชัยประพันธ์ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านสรุปเรื่องวัยรุ่น เป็นวัยที่มีอายุ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นช่วงผ่านจากวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย เช่น ความสูง น้ำหนัก อวัยวะสืบพันธุ์ ด้านจิตใจ เช่น การค้นหาตนเอง ด้านสังคม ต้องการเป็นที่ยอมรับในสังคมและกลุ่มเพื่อน วัยรุ่นมีความคิดเป็นของตัวเอง มองลึกซึ้งมากขึ้น สนใจรูปลักษณ์ เริ่มค้นหาตัวเอง และมีอารมณ์ที่แปรปรวนมากขึ้นจบแล้วครับ
ห้า วัยผู้ใหญ่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายหัสดิน โพก้อน ได้รับมอบหมายให้ไปหาช่วงวัยของผู้ใหญ่ เป็นวัยที่มีอายุ ยี่สิบสองถึงหกสิบ ปี มีการแบ่งออกเป็นสองช่วงคือ วัยผู้ใหญ่ตอนต้น และวัยกลางคน วัยผู้ใหญ่เป็นช่วงของการสร้างความมั่นคงทางชีวิต และหน้าที่การงาน นอกจากนี้ยังมีการแบ่งวัยออกเป็นสามระยะ คือวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี วัยผู้ใหญ่ตอนกลาง สี่สิบถึงหกสิบ ปี และวัยผู้ใหญ่ตอนปลาย หกสิบ ปีขึ้นไป และในวัยผู้ใหญ่จะมีการพัฒนาการด้านร่างกายวัยสูงอายุอย่างเต็มที่ขอบคุณครับ
หก วัยสูงอายุ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรินทร์ ปานกลาง ได้รับมอบหมายมาพูดวัยผู้สูงอายุค่ะ วัยผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีอายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป ในวัยนี้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน เช่น สมรรถภาพของร่างกาย การเริ่มเสื่อมถอย เช่น ผมบาง ผิวหนังเหี่ยวย่น หลังโก่ง หูตึง กระดูกผุกร่อน และระบบต่างๆเสื่อมลง และมีโรคประจำตัวที่ต้องดูแล นอกจากนี้ยังมีระบบกระทบทางจิตใจและสังคมอีกด้วย